Hi นะคะทุกคนวันนี้นะคะชาชาก็จะพา Pop-Tart นะคะมาฮัลโหลกับทุกคนคือชาก็ไม่ได้ทำคลิป Pop-Tart มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็ชาก็ไปโพสต์ใน community ชาว่าอยากดูคลิปอะไรบ้างนะคะแล้วก็ Pop-Tart เนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะตอนนี้ว่าอยากดู Pop-Tart คิดถึงนะคะชาก็เลยจัดให้ค่ะมีคนขอให้ชารีวิวเสื้อผ้า Pop-Tart นะคะซึ่งเสื้อผ้าใหม่ก็เพิ่งมานะคะเพิ่งตัดเสร็จเลยเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ดูนะคะว่า Pop-Tart เนี่ยมีชุดอะไรบ้างแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองชุดใหม่ด้วยนะคะมาเริ่มกันที่หมวกกันนะคะนี่ก็สั่งถักพิเศษเลยนะคะมีสีเทาสีเขียวนีออนนะคะสีชมพูนีออนสีฟ้าแล้วก็มีสีขาวซึ่งเวลาใส่ก็จะรู้สึกว่าเขาจะแบวขึ้นนะคะแล้วก็นี้นะคะก็เป็นหมวกถักที่ได้มาตอนที่ Pop-Tart มาถึงบ้านนะคะก็มากับตัวเขาเลยอันนี้คือแพมเพิร์สนะคะก็คล้ายๆแพมเพิร์สลิงของอาชาเลยอันนี้เป็นลายไอติมนะคะดูกันที่ผ้าไอติมก่อนละกันนะคะเพราะว่าอันนี้เนี่ยชาให้ช่างของชาตัดนะคะก็ชุดพวกนี้มีขายที่ My Tiny Little Boo นะคะก็จะเป็นชุดของตุ๊กตามินินะคะไซส์ แปดถึงสิบ นิ้วอันนี้ก็เป็นผ้าไอติมนะคะนี่เป็นกางเกงแล้วก็จะมีเป็นชุดนอนนะคะนี่แล้วก็มีหมวกนะคะอันต่อมาก็จะเป็นชุดที่มากับ Pop-Tart นะคะก็เป็นสีฟ้านี้คือชอบมากๆนะคะเพราะว่าสีมันน่ารักมากๆมากับกางเกงด้วยนะคะแล้วก็นี้นะคะก็จะเป็นชุด onesie นะคะนี่ก็เพิ่งตัดเสร็จมาเลยนะคะของ My Tiny Little Boo เหมือนกันก็อันนี้เป็นลาย Hound's Tooth นะคะเป็นลายแบบว่าฟันของ Hound หรือว่าแบบหมาปะหมาป่าอะไรเงี้ยแล้วก็นี้เป็นมิกกี้เมาส์นะคะซึ่งอันนี้ทุกตัวนะคะข้างหลังก็จะมีเปิดตรงคอนะคะเพื่อที่จะได้ใส่ง่ายๆนะคะแล้วก็ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบตีนตุ๊กแกนะคะ นี่เลย อันนี้ก็เป็นชุดไอติมนะคะเป็น onesie เหมือนกันแล้วก็มีผ้านี้นะคะซื้อมาจากญี่ปุ่นเลยเป็นผ้าหมีนะคะเป็นผ้ายืดนะคะ นี่ลายหมีเต็มไปหมดเลยอันนี้ก็เป็นผ้าซื้อมาจากญี่ปุ่นล่าสุดเลยนะคะเป็นอังปันแมนนะคะก็มีเป็นแพมเพิร์สลิงด้วยนะคะบูบูก็เคยใส่ไปแล้วแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นชุดนอนตุ๊กตานะคะสีแบบสดใสมากแล้วก็ชุดสุดท้ายของ Pop-Tart นะคะก็จะเป็น smiley นะคะเป็นชุดนอนเหมือนกันเป็นแบบเข้าเซตแบบนี้นะคะอ๋อแล้วก็มีกางเกงขาสั้นด้วยนะคะอันนี้คือลองทำเป็นตัวอย่างดูว่าเฮ้ยเขาใส่จะน่ารักไหมและอีกชิ้นนะคะก็คือเป็น diaper หรือแพมเพิร์สนะคะที่มากับ Pop-Tart เลยก็จะเป็นถักๆเข้ากับหมวกนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาลองชุดแรกกันเลยนะคะใส่ชุดเอ่อ smiley ดีกว่าชุดนอน smiley นะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มใส่กางเกงก่อนนะคะก็จะต้องระวังอีกแล้วนะคะเพราะว่าตัวเขาก็บอบบางมากใส่ทีละแบบเกร็งมาก เดี๋ยวต้องหาวิธีใส่ที่เราถนัดนะคะ โอเค เข้าไปแล้วแต่ขาหายไปไหนเนี่ย ขาด้านนี้อยู่ไหนอ๋อพับอยู่นะคะ โอเคเท้าออกมาแล้วนะคะ เราจะดึงขึ้นไปให้แบบอยู่ตรงเอวเขานะคะเพราะตอนนี้มันหลุดก้นอยู่ นี่ใส่แพมเพิร์สอันเดียวตั้งแต่วันแรกเลยนะคะไม่เคยเปลี่ยนเลยประหยัดมาก เล็บเริ่มยาวอีกแล้วนะคะ ต้องแบบระวังมากเลยอะ หัวเข่าแบบว่า <laughs> อยู่ข้างในนะคะ เพราะว่าขาเขาช่วงต้นขามันสั้นมากเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาใส่เสื้อกันนะคะ เสื้อแบบนี้ก็จะเป็นผ่าหลังนะคะ ก็จะใส่ง่าย นี่นะคะ เอามือเข้ามาในนี้ก่อนเลย ด้านนี้มีสี่นิ้ว โอเค ฟึบ ด้านนี้สองนิ้วนะคะ ต้องไปช่วยรับมือออกมา อุ้ย ดึงนิ้วไม่ได้ โอเค อุ้ย น่ารักอ่ะ เดี๋ยวกันนะ ต้องติดข้างหลัง ใส่แล้วน่ารักมากเลย จะมาบีบ น่ารักมาก นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะถ่าย TikTok ดีกว่า ถ้าจะใช้เป็นแบบนี้นะ มันก็จะแบบมีหลายๆสีนะคะ ยากมาก เล็บก็ยาว ห้ามให้เห็นนิ้วในนั้นนะ ใน TikTok แล้วก็อีกข้างหนึ่ง ลำบากปะล่ะ เห็นออกมาน่ารัก แต่ว่าโห เบื้องหลังนี่เหนื่อยนะ นี่นะคะ เสร็จแล้วกว่าจะถ่ายได้ โอ้โห สีแบบแสบตามากเลยอะ ถ้าใครอยากดูนะคะ ไปดูใน TikTok ชาได้ชื่อชาชาริตานะคะ เดี๋ยวอันนี้เราก็จะโพสต์เลยนะคะ เดี๋ยวเราเลือกหน้าปกก่อนว่าสีไหนดี หรือว่ามือไหนดี มือนี้ดีกว่า ชอบมือนี้สุดแล้วว่าน่ารักอะ นี่ เอ้ย น่ารัก ลงแล้ว นี่นะคะ มาดูอัปเดตนะคะ นี่คือ TikTok ของอาชานะคะ ชาก็ถ่ายกับอาบูบูไปด้วย ดูบูไม่สนใจชาเลยอะ เห็นปะ <laughs> ถ้าใครอยากดูแบบมีเสียงนะคะ ไปดูใน TikTok นะ อันนี้ก็คือคิดถึงหิมะมาก อันนี้คือคาลิมบ้านะคะ ชาก็เล่นเพลง Love of My Life นะคะ นี่ Pop-Tart นะคะ นี่เล่นกับพี่เลโอ อันนี้คือเวอร์ชันที่ทำถูกต้อง ส่วนอันนี้คือเวอร์ชันที่ผิดนะคะ แล้วก็เล่นกับบูบูด้วย นี่บูบู Pop-Tart บูบู มี Pop-Tart กับบูบู นี่ก็บูบูพี่เลโอ ชากับบูบูชอบหน้านี้มาก Pop-Tart อันนี้ที่เราถ่ายกันเมื่อรอบที่แล้วนะคะ ที่ถ้าใครจำได้ที่ One Day with Pop-Tart นะคะ ก็คือจะถ่ายเซตนี้กับเซตนี้ อันนี้ด้วย เปปเปอร์ เดี๋ยวเรามาดูอันที่แบบคนดูเยอะๆดีกว่าตอนนี้กี่เท่าไหร่แล้วนะคะ สิบสองล้านเลยทุกคน สิบสองล้านวิวนะคะ คนกดไลค์ หกแสนเก้า แล้วก็คนเม้นต์ หมื่นแปดพัน นะคะ เยอะมาก เยอะมากนะคะ ดีใจอะที่ชอบ Pop-Tart นะคะ นี่คืออันแรกของ Pop-Tart นะ คลิปเปิดตัว โอเคค่ะ ถ้าใครอยากดูก็ไปดูได้นะคะ ที่ อ่า TikTok ของอาชานะคะ อันนี้ชื่ออันนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปเขาดีกว่า แล้วก็จะเก็บข้างๆออกไปก่อนนะคะ ซูมหน่อยเพราะเดี๋ยวเงาลง ก็ โอ้ยเขาปิดปากแล้วน่ารักจังเลยดูดิ นี่ <laughs> สองนิ้วนี่คือแบบจุดขายเลยนะ ทำให้เขาดูแบ๊วมากนะคะ แล้วเราก็สามารถทำให้เขาแบบอมนิ้วเหมือนเด็กน้อยได้นะคะ แล้วก็บีบแล้วก็เอานิ้วเข้าไปเลย อย่างนี้ ฟึบ นี่นะคะ น่ารักมาก ดูดิ แล้วก็นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองใส่ชุดไหนดี มิกกี้เมาส์ดีกว่าเนาะ ลองใส่มิกกี้เมาส์อีกอันนึงนะ แต่ก่อนอื่นต้องเอาออกนะคะ เฟิร์บนอนคว่ำก่อน ออกมา ว้าย คือแบบเล่นไปก็คือต้องระวงระแวง <laughs> นี่ แล้วก็เราจะถอดกางเกง สำหรับชุดนี้นะคะ เราก็จะต้องแกะอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะต้องเปิดข้างล่างนะคะ แล้วก็ใส่ขึ้นไปเป็นเหมือนกระโปรงเลย คือทำให้ใส่ง่ายไว้ก่อน นี่นะคะ แล้วก็ใส่ทางขา เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะดึงขึ้นไปนะคะ แต่ว่านี่ เราต้องใส่แขน โอ้ย ลุ้นไหมอะ ลุ้นมากอะ รู้สึกว่าเล็บมันใช้ยาวเกินอะ เห็นไหมชาชาทาเล็บด้วยนะ <laughs> ทาแค่นิ้วโป้งนะคะ โอเค แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะคะ นี่นะคะ อุ้ย ออกมาแล้ว ไม่ได้ขาดใช่ไหม ไม่ขาด ไม่ขาด ตกใจเลยอ่ะ มันเป็นข้อพับอะทุกคน อืม ไวนิลเล่นสบายใจกว่าเยอะมากๆเลยนะคะ โอเค ฮู้ เออยังยังไม่พ้นผ่าน โอเค โอเค รู้สึกแบบร้อนเลยนะ นี่ฟึบ ติดเข้าไป ก็เดี๋ยวตรงนี้เราก็จะติดตีนตุ๊กแกทับไปอย่างนี้นะคะ เฮ้ย perfect มากๆเลย น่ารักมากๆ Pop-Tart ถ่ายรูป ถ่ายรูป คือตาดำเหมือนชานมไข่มุกมากเลยอะเม็ดสีดำอะ นี่นะคะ เวลาเขาก้มหน้านิดนึงเขาก็จะปากปิด แต่ว่าถ้าเขาแบบเงยหน้าปากเขาก็จะเปิดกว่านะคะ ดูดิ แบวมาก โอเค เราใส่ชุดนี้เป็นชุดสุดท้ายแล้วกัน เพราะชุดอื่นก็จะคล้ายๆกันนะคะ ก็เอามารีวิวให้ดูว่า Pop-Tart ตอนนี้เนี่ยมีชุดอะไรบ้างนะคะ นี่ เดี๋ยวเราใส่หมวกให้เขาดีกว่า สีอะไรดีอะสีเทาแล้วกันเนาะ ฟึบ อุ้ย บัง น่ารัก แบวมากเลยนะคะ ใส่หมวกแล้ว ดูดิ อาปากแอก <laughs> โอเค ชอบชุดไหนก็บอกกับชาด้วยนะคะ แต่ว่าสำหรับชาชาว่า คือจริงๆน่ารักทุกชุด แต่ว่า อันนี้หรือว่าสีเรียบๆน่าจะเหมาะกับ Pop-Tart นะคะ แต่ว่ามิกกี้เมาส์ก็เหมาะนะคะ น่ารักดี โอเค ไปแล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ ติ้ง อยากดูอะไรก็เม้นด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปดูใน TikTok ด้วยนะ ชาชาริตา โอเค อ่ะ บ๊ายบาย อุ๊ย น่ารัก <laughs>